สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับครูวิทย์เพื่อฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ซึ่งเป็นประโยคที่สามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็การทำงานได้เลยนะครับ ประโยคเหล่านี้ฝึกบ่อยๆ เพื่อสร้าง skill แล้วก็ทำให้เรามีคลังของประโยคเตรียมไว้ให้พร้อมใช้นะครับ EP นี้เนื้อหาต่อเนื่องจาก EP ก่อนหน้า คือเราพูดคำว่าอยากได้ would like ต้องการคือ want มาแล้ว EP นี้จะไปที่คำในกลุ่มนี้คือคำว่า need แปลว่าต้องการเหมือนกัน แต่ต้องการมากๆ หรือจำเป็นนั่นเอง She needs หล่อนจำเป็นหล่อนต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ เวลาพูดพอเรามีคำนามมาต่อท้าย ไม่จำเป็นที่จะต้องออกเสียง s ที่ needs ให้ชัดนะครับ เก็บเสียงก็ได้ แต่เวลาเขียนลงไปเนี่ยให้เรารู้ เพราะว่าคำพูดของเราเดี๋ยวมันจะสะดุดเอา เดี๋ยวมันจะไม่คล่องนะครับ รู้แล้วค่อยไปปรับแก้ตอนที่เราเก่งขึ้นไป ฝึกไปพร้อมกับครูแล้วท้ายบทเราจะมีการสรุปเกร็ดความรู้สั้นๆ ไปด้วยกันอีกครั้งนะครับ หล่อนต้องการคำตอบ She needs an answer. หล่อนต้องการคำอธิบาย She needs an explanation. หล่อนต้องการคำมั่นสัญญานะ She needs a commitment. หล่อนต้องการแนวทาง She needs a guideline. หล่อนต้องการทิศทาง She needs a direction. หล่อนต้องการสองสามอย่าง She needs a few things. หล่อนต้องการบางอย่าง She needs something. หล่อนต้องการหลายอย่างเลย She needs many things. หล่อนต้องการของส่วนใหญ่ She needs most of the things. หล่อนต้องการทุกอย่าง She needs everything. หล่อนต้องการความรัก She needs love. หล่อนต้องการคุณนะ She needs you. หล่อนต้องการฉัน She needs me.
หล่อนต้องการครอบครัว She needs a family. หล่อนต้องการรายงาน She needs a report. หล่อนต้องการรายละเอียด She needs details. หล่อนต้องการหัวข้อการประชุม She needs an agenda. หล่อนต้องการการสรุปนะ She needs a summarization. หล่อนต้องการข้อสรุป She needs a conclusion. หล่อนต้องการถ่านไฟฉาย She needs a battery. หล่อนต้องการรีโมท She needs a remote. หล่อนต้องการใบอนุญาต She needs a license. หล่อนต้องการใบขับขี่ She needs a driving license. หล่อนต้องการหมอ She needs a doctor. หล่อนต้องการยา She needs a medicine. หล่อนต้องการยานอนหลับ She needs a sleeping pill. หล่อนต้องการเงิน She needs money. หล่อนต้องการเวลา She needs time. หล่อนต้องการความช่วยเหลือ She needs help. หล่อนต้องการการพักผ่อน She needs rest. เกร็ดความรู้ที่สำคัญท้ายบท บทก่อนหน้าเราเรียนเรื่องของตำแหน่งการวางคำขยายกริยาไปแล้วว่า ดีที่สุดก็คือให้ดูว่าเขาเน้นอะไร เน้นท่าทางก็ต้องวางหน้ากริยา เน้นเวลาก็พูดเวลาไปได้เลย ก็คือวางที่ด้านต้นประโยคหรือด้านท้ายประโยคก็ได้ ทีนี้มันจะมีคำขยายกริยาอยู่ 2 ตัวที่คุณครูชอบเอาไปออกข้อสอบเพื่อที่จะใบ้ให้คะแนนพวกเรา คำแรกนะครับก็คือคำว่า ได้เลยได้เลยได้เลย พูดหลังกริยาอย่างเช่น ทานข้าวได้เลยนะ ไปทำงานได้เลยนะ เริ่มต้นประชุมได้เลยนะ ไม่ต้องรอฉัน อย่างเงี้ยเราจะใช้อะไร มันจะมีอยู่สองคำนักเรียนที่เป็นคำศัพท์ที่คุณครูเขาเอามาออกข้อสอบเพื่อที่จะให้คะแนนพวกเราคำว่าได้เลยนะครับที่ใช้หลังกริยา เราใช้คำว่า straight away คำแรกนะครับ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า right away straight แปลว่าตรงๆ right แปลว่าถูกต้อง แปลว่าตอนนี้อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นนั่นก็คือว่าเขาสื่อความหมายว่าทำเลยทำเลยทำเลยนะครับ You can eat straight away. Don't wait for me. คุณสามารถทานได้เลย ไม่ต้องรอฉันหรอกนะ จุดของข้อสอบอีกจุดหนึ่งนักเรียนคำว่า wait หากมีคำนามมาต่อท้ายใช้ wait for นะครับ รออะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราใช้คำว่า wait for. You can start the meeting right away. Start it. คุณสามารถเริ่มการประชุมได้เลย เริ่มมันเลย อย่างเงี้ยสองคำนะครับจำไว้ทำข้อสอบคำว่าทำกริยาได้เลย ไม่ต้องรอนะครับทำทันทีได้เลย เราใช้คำว่า straight away แล้วก็ right away ส่วนคำที่สองคือคำว่าเร็วแล้วก็อย่างเร็ว นักเรียนครับ ถ้าพวกเราใช้คำว่า quick เนี่ย quick เป็น adjective เมื่อกลายเป็น adverb คืออย่างเร็ว เราเติม ly ลงไป แต่เมื่อใดก็ตามที่เราใช้คำว่า fast คือเร็วมากๆเนี่ย เป็นความเร็วมากๆนะครับ รูปของ adjective และรูปของ adverb เนี่ยจะเป็น fast เหมือนกัน ไม่มี fastly นะครับ หลายๆ คนคุณครูเขาตั้งใจเอามาออกข้อสอบเพื่อที่จะให้คะแนนพวกเรา แต่ไปเลือก fastly ซะนี่ fastly ไม่มีใช้นะครับ We will have a quick chat. พวกเราจะมีการคุยกันเร็วๆ สั้นๆเนี่ย a quick chat quick chat ก็คือคุยกันอย่างรวดเร็ว คุยนิดเดียว คุยนิดเดียวคนไทยคือ ผมขอคุยได้ไหม นิดเดียว Can I talk? I just want to have a quick chat. I just want to have a quick talk อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ Quick chat เนี่ยอันนี้เป็น adjective. We just need a quick answer. พวกเราแค่ต้องการคำตอบเร็วๆ ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ตอบว่าทำได้ทำไม่ได้ ตอบมาสั้นๆ ก็คือเราต้องการคำตอบแค่สั้นๆ a quick answer. She walked quickly now. นี่พอเป็น adverb พอขยายคำว่า walk หล่อนเดินอย่างเร็วเลยนะครับ หล่อนเดินอย่างเร็วเลย She walked quickly นี่พูดเหมือนไทย เป็น she quickly walk ก็ถูกนะครับ ในการสื่อสารในการพูดเนี่ย จุดของเขาอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่จุดที่ดีที่สุดก็คือถ้าเขาขยายกริยา บอกท่าทางกริยาก็คือวางไว้หน้าตรงนี้ คำว่า fast รูปเดียวเลย He likes fast food. เขาชอบอาหารจานด่วน Is it a fast train? มันเป็นรถเร็ว เนี่ย เวลาที่เราไปขึ้นรถไฟมีรถเร็ว You walk very fast. คุณเดินเร็วมาก ๆ เลย เนี่ยคำว่า fast คำนี้ขยายคำว่าเดิน ไม่มี fastly นะครับ เราใช้คำว่า fast ได้เลยเป็นรูปเดียวกัน เจอกันใน EP ถัดไปแล้วเราจะมาฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยกัน แล้วครูก็จะพาพวกเราดูเกร็ดความรู้พวกนี้ไปพร้อมกันเรื่อยๆ บ๊ายบายครับ